โอเค
ไปก่อนเลย
กูเริ่ม stream ด้วยแล้วนะ
ตบกันเอง อี พี หนึ่ง
เดี๋ยวลากหลังเฮ้ยเดี๋ยวหลังจากนี้กูจะย้ายไปห้องอื่นละ
ห้องคลอด
อ่า
<laughs>
เออจะพูดอะไรก็เออช่วยช่วยเกรงใจ YouTube หน่อยนะเพราะว่าสิ่งที่เกจะพูดไปมันจะมันจะอยู่ตลอดไปยังไงล่ะ
อ้าวเหรอพี่ stream อยู่เหรอถามจริง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วก็ไม่บอกชิบหายแล้ว
ไม่พี่พี่ก็บอกแกไงพี่ stream แล้ว
<laughs>
โอเคตอนนี้เราย้ายมาห้องคนเดียวละ ไลน์นี้มี stream นะครับ เอ้ย stream มีอะไรวะ วะ เฮ้ย มันมาจากไหนเนี่ย โยเรียบร้อยปิ้ง โอเคครับทุกคนตอนนี้มันเริ่มกันแล้ว โอ้ เลือกตัวเลือกตัวหรือแบนตัวอู้อู้เลือกตัวอย่างไวเลยมีอ้อยมีทูเรนมีเอลซู มีทาชิ แล้วก็มีเตียเซียน เฮ้ยเอาจังวะทาชิอ่ะ ถามจริง ทาชิปิดป้อมด้วยเฮ้ยเตียวเซียนเนี่ยโอ้ค่อนข้างแปลกอยู่นะสำหรับเตียวเซียนเอาสปินมาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แปลกมาก โหเลกเตอร์โอ้บอลเลน อืม ก็ลืมเช็คเลยว่าคนคน test ชื่ออะไรบ้าง เพราะว่าไอ้คนไอ้คน ไอ้คนที่มา test สิไอ้คนที่แม่ง test ก็แบบ เปลี่ยนชื่อบ่อยเหลือเกิน น่าจะมี มีฟอร์เรนที่เป็นคน test แล้วก็ใครอีกนะ อ่า ทาชิที่เป็นคน test โอเคเริ่มละ โอ้ว้าวแรงคอนด้วยอู้ มีชูพรีม วิชูพรีมหนึ่งสอง อู้สามสามคน โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยเชี่ย <laughs> ซูเปอร์แมนเขียว ซินดี้ทีเขียวแล้วก็ฟอเรนโลตันไอ้นี่โลตันอยู่แล้ว ทูเรนโลตันเอลสูเกือบตัน อืม สนุกแน่ๆงานนี้เดี๋ยวเปิดแอร์กัน อ่ อืม เสียงไมค์เป็นไงบ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล test test เดี๋ยวเช็คเสียงไมค์ตัวเองในไลฟ์แบบ เชียบ อ่า test test โอเคเหมือนจะไม่มีปัญหาโอเค เริ่มก่อนละ กูเล่นเอาแข็งมา พอเล่นเอาแข็งมา เอซูเอาแข็งมา เอ้า
Minions will be deployed in five seconds.
หยุดเกมเฉย มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ทีมฟ้าขอหยุดทีมฟ้า ทีมฟ้า เอ้า เริ่มแล้ว อะเด้ โอเค เปิดมาแล้วครับ อู้ เหมือนทางนู้นจะมีแค่วันเดอร์คนเดียวนะที่มีแข่งอ่ะ
Prepare to engage.
อืม ทาชิ roam ซูเปอร์แมน roam ซูเปอร์แมนจะไปป่วนป่าไหม เหมือนทางนี้เขาจะระวังหรือเปล่า โอ้ไม่วะช่วยซูเปอร์แมนช่วยเคลียร์กลางว่ะ แล้วก็ออฟช่วยฟาร์มแดงนิดหน่อย ซูเปอร์แมนมาโซนต่อ เขาจะไม่ช่วยป่าฟาร์ม โอ้เป็นงานทุก เอ้า <laughs> ข้างบนเกิดอะไรขึ้น โจ๊กเกอร์เจอสุว่ะ เจ็บ เจ็บ เจ็บมาก อู้ แลกแล้ว แลกแล้ว ทีเนี้ย โจ๊กเกอร์ตอนนี้ไม่รู้ตัว โจ๊กเกอร์ เอ้ย เฮ้ย ถ้าไม่ ถ้าไม่วืดนะเมื่อกี้ ถ้าไม่วืดนะเมื่อกี้ ตาย โจ๊กเกอร์กลับบ้านเก่าเลย เหมือนเขาไม่ได้ขอเกมกันหรือเปล่า โจ๊กเกอร์เล่นค่อนข้างแหลมเลยเมื่อกี้ อืม เหมือนคีบเล็กป่า ป่าไม่สนใจคีบเล็กหน่อยเหรอ <laughs> ไอ้ทาชิแม่งเหงา <laughs> ตูสายมาตีคีบเล็กรอ ป่าไม่เอา โอเค ตอนนี้ อืม สงสัยมังกรต้องตกเป็นฝ่ายสีแดงเรียบร้อย <coughs> ลิ้นพันอ่ะ เอาละ เอาละ จังหวะนี้ มีการสไลด์ไปเช็ค โป๊ะหนึ่งเมตรจากเอลสุไป อืม ตอนนี้จะเอาไงต่อครับ น่าจะไปเคลียร์คลิปที่กลางแล้วก็อาจจะไปเอามังกรลงไปเอามังกร อ่าเรียบร้อย ลงไปเอามังกร เอาแล้วแล้วเอาแล้วแล้วทีนี้ มี fight เกิดขึ้นแน่ๆซูเปอร์แมนตามมาตีเฮ้ยตอบเจียวเซียนได้ไถเรียบร้อยเจียวเซียนตายแน่นอนไอ้หนูเรียบร้อย first blood เป็นทางของทีมสีฟ้าไปจากทูเลยนะครับ แต่ก็สีแดงก็ได้มังกรไป แต่ตอนนี้จะเสียเพิ่มอีกหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยซูเปอร์แมนไถสวยอยู่แต่ว่าโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยโคตรสวยโคตรโอ้ไถต่อโอ้โหเรียบร้อยเอาไทชิไปเลยอุ้ยอุ้ยแต่ว่าอ้อยกลับมาเรียบร้อยเอาซีนิเทียป่าทีมตรงข้ามไปนะครับ ก็เฮ้ยลงไปเอาต่อลงไปเอาซูเปอร์แมนต่อได้แน่ๆฟ้าบ ulti ไปโอ้โหแล้วก็โจ๊กเกอร์หิวมากแต่เอาไม่ได้นะครับจะโดนฟอร์เรนลำสวนไหมไม่เพราะฟอร์เรนไม่กล้าเสี่ยง เพราะฟอร์เรนไม่มี buff กัน damage แล้วต่อให้มี ulti ก็เหอะ ตอนนี้ อืมแยกย้ายกันฟาร์ม <laughs> เอาแล้วเอาแล้วตอนเนี้ยเตียวเซียนโดนเห็นนะแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองโดนเห็น แปะแปะแปะ แต่เอลสูคนนี้ค่อนข้างปักวอร์ดได้สวยอยู่เหมือนกันนะ ว่ากระตุกกระตุก มีการกระตุกเล็กน้อย สุด อืมมีการเก็บ stack กับ dark เล็กเกิดขึ้นนะ เอาละจะเกิด fight ขึ้นตรงแย่งมังกรแน่นอนซึ่งมันจะเป็น fight ที่เสียเปรียบมากถ้าเกิด fight ขึ้นมา เอาวะไม่เอามังกรไม่เอา dark กันเหรอและซีนิเทียก็แบบห้าวมากซีนิเทียวห้าวมากห้าวมากมีแลกเลือดแต่ก็เนี่ยเท่านั้นแหละหนีไม่ได้ตายค่ะบอบอ dark ไปแล้วทันเดอร์เบิร์ดไปแปะอุ้ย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 เรียบร้อยโจ๊กเกอร์พลิกออกมาแต่ก็โดนฟอร์เรนรวบเฮ้ยเอาอีกเอาอีกต้องหนีแล้วลูกเรียบร้อยลาก่อยมีทั้งฟอร์เรนและทันเดอร์เบิร์ดคอยล็อกกระบาล ลากหัวคมๆและทีนี้ ใครได้ dark ไปปะ น่าจะเป็นฝั่งของ ทีมสีฟ้าได้ทั้ง dark ได้ทั้งมังกรได้ kill ด้วย <laughs> ได้ตอดป้อมด้วยโอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งสังเกตนะแบบว่าทีมทีมสีฟ้าค่อนข้างเทพทูยังไงไม่รู้ <laughs> เงินเป็นปึกเลยอะ <laughs> ดู skin แต่ละ skin ดิยกเว้นซูเปอร์แมนอะซูเปอร์แมนอาจจะมี skin แต่ไม่ได้ใส่ ฟอร์เรนบ้างแหละซินิเทียบ้างแหละทูเลนเอลสู อีกทีม skin วิบวับไหนก็เอาอีก เอาแล้วเอาแล้วฟอร์เรนห้าวแล้วฟอร์เรนห้าวแล้วอยากได้ mage เขาออกได้ไหมออกได้เฮ้ยแต่ว่าโอ้โหวันเดอร์ตามมาโอ้โหสวยนะแต่ว่าฟอร์เรนมี sprint เฮ้ยเฮ้ยเอาสุดสุดเกินสุดเกินสุดเกิน ulti ไม่อู้ นึกว่าจะ ulti เข้าไป อืมแต่ข้างบนก็โดนกดนะทันเดอร์เบิร์ดเกือบตายอุ้ยเอลสูสองต่อโคตรสวย เขาเรียกว่าลากหัวคมๆและลาก่อยบ้าบน เอลสูตีครับจังหวะนี้เอลสูตีในระหว่างที่เพื่อนถ่วงเวลาไว้ให้ คิดดีแล้วเหรออ้อยโดนตอดดีปีเรียบร้อย เรียบร้อยเสียแดงด้วยครับ อืม เหมือนป้อมต่อไปเสียโอ้ยังไม่เสียเพราะว่ามันเป็นเตียวเซียน แต่ข้างล่างนี่สิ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  ข้างล่างนี่สิเขาจะรู้ตัวไหมเขาโดนแล้วโอเคเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วนะ เฮ้ยทาชิพยายามพยายามล้างมังกรเมื่อกี้ เอาละตรงกลาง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 ทิ้งเลนเมดทิ้งเลน <laughs> เมดตามมาแก๊งแต่ลืมเคลียร์เลน เอาละเกิดไฟตรงกลางเกิดขึ้นครับหนัวหนัวฟอเรนเรียบร้อยฟอเรนเก็บไปได้แล้วตามด้วยเตียวเซียนแน่นอนแน่นอนอู้ฟอเรนรับสวยเรียบร้อยครับเตียวเซียนตามไปนรกเรียบร้อยเดี๋ยวซูมซูมซูมโดนไหมไม่โดนโจ๊กเกอร์ครับปาดไปอย่างคมๆแต่ก็ไม่โดนและซูเปอร์แมนก็แตกตามไปด้วยด้วยใครวะ เอาละอ้อยทำการมาเคลียร์แล้วก็เอามังกร มังกรน้อย อืมอืมอืมสัก skill ไหมโอ้นึกว่าจะ skill โอ้ช้าไป ช้าไปสาวน้อย เอาแล้วอ้อยจังหวะนี้ ฟาร์มสบายใจผมในขณะที่ข้างล่าง อู้ นัดเมื่อกี้ แสบ ป้อมล่างอันนี้อาจจะเสียนะครับเนี่ยทำไมมีป้อมเรียบร้อยครับป้อมล่างเสียเป็นที่เรียบร้อย นี่อ้อยจะทำอย่างไรอ้อยอ้อยอ้อย อืม ถอยออกมาก็เป็นตัวเลือกที่ดีดีมาก เอาเลยทันเดอร์เบิร์ดหนึ่งดอกป้าบอู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยสิ อืม มันจะเป็นการมาหนัวโอ้เรียบร้อยครับพุ่งไปเช็ควอร์ดแต่ไม่เห็นวอร์ดแล้วครับโอเคเห็นแล้ว จังหวะนี้มีคนดักคีฟครับผม โอเควันเดอร์ใช้ skill ไปหมดแล้วจังหวะนี้ต้องเข้านะครับปั๊บปั๊บหุ้ยอ้าวอ้าวอะไรเหมือนจะเหมือนจะติด delay หรือเปล่าจังหวะเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไมไม่ลำลูก <laughs> ปาดอกโดนอย่างดี เหมือนเขาจะระแวงหรือเปล่าครับนี่ กลัวโดนซ้อนเหรอ <laughs> อ่าจังหวะนี้จังหวะนี้เข้าเข้ามาแบบเข้าสามคนมาเชียร์คลิปในป่า จะเสียหรือไม่อุ้ยอุ้ยหนึ่งเม็ดแต่เหมือนจะติดโล่โจ๊กเกอร์หรือเปล่าเมื่อกี้อุ้ยแต่รอบนี้ไม่ติดเข้าไปเต็มเต็มห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฐานอู้ทันระเบิดเจ็บมากซุปเปอร์แมน ulti เขาออกมาแต่ติดล้างหรือเปล่าจังหวะเมื่อกี้หรือติด ulti โจ๊กเกอร์กันนะมองไม่ทันเลยจริงๆ ซูเปอร์แมนเสียจังหวะนี้เสียเสียนลาก่อยลูกป้าบแล้วซูเปอร์แมนก็แตกตามไปป้าบ อืมไม่ได้ โอ้เอลสูฮิวคิวเอลสูฮิวคิวจะรอดไหมลูกรอดไหมลูกไปโจ๊กเกอร์โอ้ไม่มี ulti สินะ เหมือนใช้ ulti ลบ ulti ซูเปอร์แมนไปก่อนหน้านี้คือซูเปอร์แมนมีคนเนียนป้อฟรีว่ะแต่การเนียนป้อฟรีครั้งนี้จะคุ้มกับการที่จะต้องเสียชีวิตหรือไม่หรือจะไม่เสียเอาไม่เสีย <laughs> แหลมเหรอเราแหลมละลาก่อย <laughs> โอเคครับตอนนี้ฝั่งสีแดงทำการตีมังกรครับผม อืม อืม อืมฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนยานะลูกฟอร์เรนโอเคดีมากฟอร์เรนจะพุ่งต่อ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าป้อมของสีฟ้าจะยังไม่เสียสักป้อมเลยครับเนี่ย แม้แต่เลือดลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถึงเลยป้อมแต่ละป้อม เอาละครับมีการดักเกิดขึ้นครับผมจากวันเดอร์อู้แต่ก็เดินออกมาแล้ว เหมือนเขาจะมาเช็ควอร์ดเสียมากกว่านะ เอาละเอาละมีการดักดักคุ้มกลางดักคุ้มกลาง เอ๊ะข้างบนมีการรวมกลุ่มกันเกิดขึ้นครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกันเพราะว่า creep ไม่เคลียร์ไม่ดัน creep โอ้ทีมแดงมีโอกาสโดนตุ๋ยบ้านสูงมากเลยครับเนี่ยโดนตุ๋ยบ้านแพ้นะนะ อืม โจเกอร์เสียแล้วโดยฟอร์เรนโนมาตีกับปาดคอแล้วฟอร์เรนโนรับฟรีแต่ก็โอ้โหเจอเอาเอตีใส่เจ็บพอควรอยู่กันนะครับเนี่ย ป้าบโดนคีปเต็มๆเลย เอาแล้วมีการดันป้อมล่างเกิดขึ้นแล้วจังหวะนี้ ทีมสีแดงก็จะกันสบายๆเพราะว่าสี่คนแต่ป้อมบนนี่ไม่น่ารอด โอ้เหมือนเขาจะแยกกันปันป้อมนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีมาก นึกว่าจะไม่มีคนเห็นป้อมบนซะแล้ว <coughs> โอ้ละจังหวะนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ object ก็ไม่มีให้เก็บแถมทีมสีแดงก็โดนกดดันชีก็มาถึงหน้าบ้านแล้วด้วย อืมเกิดการไฟขึ้นเล็กน้อยทำให้ทาชิเสียเลือด โอ้เป็นตัวเลือกที่ดีนี่ ถ้าโหนเข้าไปจังหวะเมื่อกี้ก็ร้องว่าตายอย่างเขียดต่อให้เพื่อนเข้าไปสมทบยังไงก็แพ้เพราะว่าทาชิเลือดโลอยู่พอสมควร เสียเปรียบมากๆเลยถ้าจะไฟจังหวะเมื่อกี้ อืมเอลสูเหมือนเขาจะยังฟาร์มแบบสบายใจคอยมาดันคีปให้เพื่อนนะครับนี่ นักเนียน เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ ป้อมน้อยดูแลง่าย แล้วแล้วโหนไปโหนไปอู้นึกว่าจะตะปบทูเรนซะแล้ว แต่ก็ไม่น่าทำนะครับเพราะถ้าตะปบทูเรนจังหวะเมื่อกี้ ต่อให้มีวันเดอร์คอยซ้อนแต่อีกฝั่งก็มี มีทั้งฟอร์เรนมีทั้ง <laughs> อะไรนะลืมชื่อลืมชื่อน้องอ๋อซีนิเทียโอเคจังหวะนี้โอ้โหโอ้โห ทันเดอร์เบิร์ดสวยมากแล้วก็แข็งเคาน์เตอร์ไปดูแต่จังหวะนี้จังหวะนี้จะหิวไปหน่อยไหมทูเรนเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเข้าไปถ้าเข้าไปในป้อมอีกนิดนึงเนี่ยตายแน่นอน อุ้ยอุ้ยทำไมวันเดอร์กล้าเล่นเหรอลูกเพื่อนตายไปแล้วลูกทำไมกล้าเล่นขนาดนั้นเชียวเหรอถ้าลาก่อยกล้าเล่นเหรอ อืมเหมือนจังหวะที่อยากจะอยากจะถอยมากเลยนะวันเดอร์แต่ก็ถอยไม่ได้ก็เลยต้องอัดตี เอาแล้วจังหวะนี้เหลือทาชิคนเดียวตายแน่นอน ลากก่อยทาชิเอ๋ยและป้อมก็แตก เรียบร้อยครับผมอืมรอบนี้เป็นชัยชนะของสีฟ้าแบบขาดลอยโดยที่ไม่โดยที่แม้แต่ครั้งทีมสีแดงไม่ได้แตะป้อมเลยเลือดลดยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยป้อม ต่อให้เอา damage ของทุกป้อมมารวมกันก็ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งป้อมเลยด้วยซ้ำ อืม ทีมสีแดงมันพลาดเลยนะครับเนี่ย โอ้การเงินต่างกันเกือบหนึ่งหมื่นเลยนะ <laughs> สิบห้าต่อหก อืม ขอเช็คเลขของแต่ละคนหน่อยนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดา เอาละ ตาต่อไปเราเข้าเชิญมาแล้วกันอ่า โอ้ย <coughs> แป๊บนึง ขอปิดปิดเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> รอบที่แล้วไลฟ์ไลฟ์ที่แล้วไม่ติดลิขสิทธิ์โอ้ <laughs> ทีนี้มีเกม แหม่ เบาๆพอเบาๆพอโอเค มันจะมีมันจะมีวิธีแก้ลิขสิทธิ์คือพูดไปด้วยแต่ว่าเจ็บคอมากเลย จบแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวลงไปหาคนข้างล่างสิ
เปลี่ยนไปแล้ว
อ้าว test test เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรื่อง
ตาเดียวเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้สิบเอ็ดนาที
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่ชิออกความเห็นดิ
น่า ฮะเออทีมสีแดงเนี่ยค่อนข้างทิ้งเลนตัวเองนะไม่เคลียร์เลนตัวเองให้ดีไม่ดู
ออกความเห็นดิ
timing creep เลย
เออ
เสียเพื่อนเนี่ยทิ้งป้อมกลางให้
เออ
creep เข้า
อ่าบอกบอกบอกเลยนะทีมทีมข้างบนมันโคตรโบ๊ะบายที่ผายแล้วมันโคตรวุ่นวายอ่ะ
เออ
ไม่กันดิ
ขนาดผมแบบทำท่าอันติแบบอันติไม่โดนนะเออ
แต่ว่าซูเปอร์แมนแม่งของจริง เออแต่ว่าน้องกันพี่สงสัยอย่างหนึ่งน้องกันจังหวะที่น้องกันปาดอกใส่วันเดอร์ที่ข้างบนอ่ะแต่น้องกันไม่เอาอ่ะหมายความว่ายังไงน้องกันเลย เกิดอะไรขึ้น
อันไหนวะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ที่ที่อยู่ว่าอยู่ด้านบนกับวันเดอร์แล้วแกปาดอกโดนวันเดอร์อ่ะเสร็จแล้วแกก็แทนที่จะพุ่งใส่คนอ่ะแกไม่พุ่งใส่
ไม่
creep เลย
ไม่
อ๋อก็เขาเขา
อากาศมันหนาวอากาศมันหนาวเราไม่ค่อยไป
เออเขาเขาก็บอกว่าไอ้ ไอ้ผมไม่เห็น map ได้ไงผมก็ไม่กล้าเล่นด้วยผมกลัวอ้อยไง
อ๋อ เพราะว่าจังหวะนั้นอะทาชีแม่งอยู่ข้างล่างเว้ย
ความ
ไอ้กันไอ้กัน
ถ้าแกเล่นอะแกจะโดนทาชีซ้อนเลยเว้ย
ไอ้กัน
อะไรวะอะไรวะ
วอร์มมือหน่อย
วอร์มมือเลยวะ
วอร์มมือวอร์มมือเมดเอาตัวอะไรก็ได้
เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมจะได้จะได้ปิดไลฟ์
บ้าดิน้อง อยากตบมานานแล้ว
ใครอยากดูใครอยากดูไหม
ฮะสรุปว่าเทสเสร็จแล้วใช่ไหมจะได้ปิดไลฟ์
อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคปิดไลฟ์เลยกัน
เชิญมาน้องอยากตบมานานแล้ว
ใครใครอยากดูไหม
ไม่ไม่อยากตัว
ไม่ต้องดูหรอกไอ้เหี้ย
ไม่
โอเคครับสำหรับไลฟ์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันไลฟ์หน้า <sighs> บาย